สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ จะมาคุยกันเรื่อง เออใครที่ใช้กล้องนะครับ Sony นะครับ Compact RX ร้อย หรือว่า Sony ตระกูล Alpha นะครับ จะเคยเจอปัญหาใช้ไปนานๆนะครับ จอมันก็จะเป็น จะลอกอย่างนี้ครับ นี่ครับ ใช่ แล้วเราก็จะ มันจะดูน่าหงุดหงิดมากครับ เพราะมันจะดูเหมือนแบบ กล้องแบบเลื้อน ทีนี้ ต่อให้เราติดฟิล์มนะครับ ไอเนี้ยครับ มันก็จะเป็นฟิล์มที่ติดจากโรงงานครับ ก็คือจะเป็นกระจกชั้นหนึ่ง แล้วก็จะเป็นฟิล์มเนี่ย ตอนที่ซื้อมานะครับ ก็จะมีกระจกตัวกระจกจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ ฟิล์มที่มาจากโรงงาน แล้วก็ เราก็จะไปติดฟิล์มอีกอันหนึ่ง ทับอันนี้ครับ แต่ว่า ถึงแม้ว่าเราติดฟิล์มนะครับ ไอเนี่ยมันก็ยังลอกอยู่ใช้ไปนานๆครับ เป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้ เราจะเห็นว่า นี่ครับ ฟิล์มเนี่ยมันลอกได้ครับ มันมีฟิล์มอีกอีกอันหนึ่งครับเนี่ยครับ ชั้นนี้ครับเราสามารถลอกออกได้ ทีนี้นี่ผมใช้โซนใช้ Canon นะครับ จี เซเว่น เอ็กซ์ ครับ Mark สาม ไม่โฟกัสเลยครับ โฟกัสหลุดก็ขออภัยนะครับ ทีนี้เราจะมาลอก ลอกฟิล์มนี้ออกครับ ฟิล์มจากโรงงานเนี่ย ลอกออก แล้วก็จะมา ติดฟิล์ม ลงไปใหม่ครับ เริ่มเลยครับ ผมก็เตรียมฟิล์มไว้แล้วซื้อมาครับ ลอกไปพร้อมกันครับ ทีนี้ ก็คัตเตอร์นะครับ ต้องหักหักใบหน่อย เอาแหลมๆเลยครับ อย่างนี้ครับ ลอกเลย โอเค เห็นไหมครับจอ เนียนครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ เอาน้ำยามาเช็ดคราบกาวนี้หน่อย นี่ ฟิล์ม ค่อนข้างหนาครับ นี่ครับ เช็ดคราบกาวครับ โอเค ทีนี้ ผมจะมา ดูที่ ตัวฟิล์มที่ผมเตรียมไว้ครับ ก็จะมี ตัวสำหรับไว้เช็ดให้ครับ ก็คือ ที่เช็ดแบบ เปียกหนึ่งแล้วก็แห้งหนึ่งครับ ผมก็จะ เอาที่เปียกครับเช็ดก่อน เปียกครับ โอเคเช็ด เอาให้เนียนครับ โอเค ทีนี้ ทีนี้เรามา นี่ครับฟิล์มที่ซื้อมา ร้อยกว่าบาท กะว่าถ้ามันไม่ work ก็เดี๋ยวซื้อใหม่ครับ ก็จะมี dust remove เราก็จะเอานี่แตะแตะ แตะแตะฝุ่นออกก่อน รอบสองครับ โอเค ทีนี้ครับ ก็ แปะครับ ยังไงวะเนี่ย <laughs> เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ ห่วย โอเค เรียบร้อยครับ เมื่อกี้ตรงนี้มันอาจจะ มีรอยนูนนิดหนึ่งครับ มันขบกันอยู่ โอเค ใหม่แล้วครับ เหมือนได้กล้องใหม่ นี่ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไว้มี อะไรมาทดลองให้ดูใหม่ก็จะ ถ่ายให้ดูกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ